เป็นไงล่ะกะจะได้แสงไปสนับสนุนตัวเองสุดท้ายคนด่ากันทั้งประเทศ ไม่ต้องไปดูจากที่ไหนหรอกครับดูจากคลิปที่ตัวเองลงไปเมื่อวานนี่แหละล้านห้าแสนวิวคอมเมนต์หมื่นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสนับสนุนกันจอมพลัง มีเกือบครึ่งด่าส้มด่าคนขายครีมด่าไปถึงสินค้าผลิตภัณฑ์ยกเลิกการสั่งซื้อด่าไปถึงพรรค เลิกเลือกเลิกสนับสนุนอีกบอกว่าเลือกเข้ามาทำงานให้ประชาชนไม่ใช่เลือกเข้ามาเพื่อแซะคนดีหาแสงด่าทหารล้มเจ้าผิดหวังมากๆเลยที่เลือกมันเป็นไงล่ะกะจะได้แสงแต่ได้ควันพิษกลับไปสูดเข้าไปเต็มๆเลยพิษที่ตัวเองก่อขึ้นมันย้อนกลับไปทำร้ายตัวเอง ความดีมันฆ่าไม่ตายนะแต่ความชั่วนี่มันเห็นง่ายเห็นชัด แล้วคนที่ไม่รู้เขาก็รู้กันหมดแล้วระวังตัวไว้มากๆคนประชาชนเขาไม่ได้โง่โง่ครั้งสองครั้งมันก็ต้องพอได้แล้วเลิกโง่ได้แล้ว อย่ามาใช้มุกเดิมๆวาทกรรมเดิมทำเป็นมีเสียงกระแทกเสียดสีไปเจาะแผลเขาเป็นไงล่ะ พอโดนแซะเข้าแผลตัวเองทีหนึ่งมันเจ็บปวดขนาดไหนจะมาแซะคนอื่นมั่นใจหรือยังว่าตัวเองสะอาดพอ กันอาจไม่ใช่คนดีทั้งหมดแต่การสร้างรูปธรรมความดีไว้ไม่น้อยเลยแล้วพวกเองล่ะทำอะไรกับประชาชนบ้าง นอกจากหิวแสงหิวกระแสก็สมน้ำหน้าแล้วที่แสงกับกระแสนี่มันกลับไปทำร้ายตัวเองนี่แหละที่เขาเรียกว่าเวรกรรม